ถ้าไม่แยกขยะ ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มสามเท่า มาตรการของกรุงเทพมหานครจะแก้ปัญหาขยะมูลฝอยได้จริงหรือ ในมหานครทั้งหลายทั่วโลกครับ ปัญหาการจัดการของเสียของพื้นที่ที่มีประชากรและกิจกรรมทางเศรษฐกิจรวมถึงการตั้งถิ่นฐานของชุมชนอย่างหนาแน่นอย่างในมหานครเป็นเรื่องยากมากครับ ทั้งเรื่องของน้ำเสียจากครัวเรือนนะครับ แล้วก็การจัดการของเสียประเภทขยะมูลฝอยจากชีวิตของประชาชนและธุรกิจต่างๆ แล้วของเสียเหล่านี้นะครับ มักจะต้องถูกจัดการโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเดียวหรือว่ารวมตัวกันหลายๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ติดกัน เพื่อให้มีประสิทธิภาพและความสามารถในการจัดเก็บที่ดีขึ้นก็ตามทีเถอะ เพราะว่าของเสียเหล่านี้เนี่ยนะครับ ไม่สามารถขนส่งไกลได้ครับ แล้วก็ต้องจัดการโดยท้องถิ่นเอง เพราะว่าของเสียเนี่ยไม่มีใครอยากได้ครับ จะเอาไปทิ้งจัดการที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น หรือเพื่อนคนอื่น เขาก็ไม่อยากได้ครับ เขาก็บอกว่าคุณจะเอาของเสียมาทิ้งไว้ที่ชั้นทำไม ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะ ไม่ใช่ที่จัดเก็บขยะของพื้นที่อื่นๆนะ เพราะฉะนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายต้องพยายามจัดการด้วยตัวเองให้ได้ แล้วก็เพิ่งมีข่าวออกมาครับว่าสภากรุงเทพมหานครเนี่ยได้ผ่านนโยบายตัวนี้นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ก็คือจะเก็บค่าธรรมเนียมในการจัดเก็บขยะมูลฝอยเพิ่มขึ้น สาม เท่าจากอัตราปกติ ถ้าบ้านเรือนทั้งหลายไม่แยกขยะก่อนเอามาทิ้งไว้หน้าบ้านให้กรุงเทพมหานครมาจัดเก็บครับ ตอนนี้บ้านเรือนของคุณผู้ฟังทุกท่านก็เสียอยู่ในอัตราปกติครับที่ ยี่สิบ บาทต่อเดือนก็เป็นอัตราปกติ เพราะว่าบ้านปกติที่ไม่ได้ก่อให้เกิดขยะมากมายอย่างพวกร้านอาหารร้านค้าร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆที่เป็นเรื่องของพาณิชยกรรมเนี่ยก็เสียประมาณ ยี่สิบ บาทต่อเดือนกันทุกทั้งหมดเนี่ยแหละครับ แต่ว่า ในอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วันข้างหน้า ถ้าไม่แยกขยะจะคิดในอัตราเพิ่มขึ้น สาม เท่าคือ หกสิบ บาทต่อเดือน แต่ถ้าท่านแยกขยะอย่างเรียบร้อยก็ยังเสียในอัตราเดิมนะครับที่ ยี่สิบ บาทต่อเดือน โดยที่กรุงเทพมหานครเนี่ยต้องการให้ท่านแยกขยะออกเป็น สี่ ประเภทครับ ก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือขยะทั่วไปก็พวกแพคเกจจิ้งทั้งหลายนะครับ กล่องผ้าอ้อมซองบะหมี่ถุงขนมถุงพลาสติกที่เปื้อนอาหาร ประเภทที่สองครับ ขยะเศษอาหาร การแยกขยะเศษอาหารออกมา เพราะเอาไปเลี้ยงสัตว์ตามฟาร์มได้นะครับ เอาไปเลี้ยงหมู เอาไปจัดการในการทำอะไรต่อได้นะครับต่อมาก็คือขยะรีไซเคิล พวกกระดาษพลาสติกแก้วโลหะต่างๆ อันนี้สามารถนำไปสู่กระบวนการผลิตซ้ำใหม่อีกทีหนึ่ง เพื่อสามารถที่จะเอากลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายก็คือขยะอันตรายแล้วก็ขยะมีพิษทั้งหลายพวกที่ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่ามันมีสารพิษอยู่ในตัวมันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายหลอดไฟนะครับยาและอื่นๆที่มีผลต่อสุขภาพจากเรื่องของสารเคมีที่อยู่ในตัวของขยะ พวกเราก็คงไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ได้ยินว่า รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกลางหรือว่ารัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยส่งเสริมให้เราแยกขยะ แล้วก็เป็นคำพูดที่คนกรุงเทพและคนเมืองใหญ่ทั้งหลายเนี่ยบ่นอยู่เสมอครับฉันแยกขยะแล้วรถเก็บขยะมาเก็บก็เอาไปเทรวมกันอยู่ดี มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่ากรุงเทพมหานครก็ยืนยันนะครับว่ารถขยะของกรุงเทพมหานครหลังจากมาตรการนี้ออกมาใช้ก็จะมีการแยกขยะบนรถเก็บขยะเนี่ยเป็นสี่ประเภทหรืออาจจะมีการจัดเก็บคนละวันก็สามารถที่จะทำได้โดยใช้รถคันเดิมนะครับวันหนึ่งอาจจะจัดเก็บสักสองประเภทนะแยกมาสี่ประเภทวันหนึ่งอาจจะเก็บสักสองประเภทอีกวันหนึ่งสลับกันมานะครับวันเว้นวันเก็บอีกสองประเภทที่เหลือเพื่อให้มีการแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ แต่คำถามที่ตามมาก็คือว่าแล้วทำแบบนี้ จะมีประสิทธิภาพในการจัดการของเสียจริงหรือเปล่าก็ต้องมองว่าในกระบวนการในการจัดการขยะมูลฝอยทั้งหมดเนี่ยนะครับกรุงเทพมหานครในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องจัดเก็บของเสียเนี่ยมันคือปลายทางแล้วล่ะ แต่ว่าในหลักการในการจัดการขยะมูลฝอยจริงๆในโลกเนี่ยมันมีมากกว่านั้นครับเป็นมาตรการแล้วก็เป็นคำสำคัญที่คนที่วางแผนพัฒนาเมืองและการจัดการขยะมูลฝอยท่องจำกันอยู่เสมอ หลักการในการจัดการขยะมูลฝอยของเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า สาม อาร์ ก็คือ reduce reuse และ recycle และต้องเรียงตามนี้ด้วยห้ามสลับกันเพราะสลับกันแล้วเนี่ยจะเกิดการบิดเบือนเกิดความไม่ถูกต้องในการจัดการขยะมูลฝอยแน่นอนครับ ต้องเรียงจาก reduce คือไม่ให้เกิดขยะหรือมีปริมาณขยะให้น้อยที่สุดก่อนคือสิ่งที่เรียกว่าขยะเนี่ยต้องน้อยที่สุดก่อนแล้วเหลือจากตรงนั้นเป็นขยะจริงๆแล้วก็เอาส่วนใหญ่ที่สุดเนี่ยมา reuse คือใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการใดๆหรือผ่านกระบวนการน้อยที่สุดเช่นทำความสะอาดก็สามารถเอามาใช้ใหม่ในรูปแบบเดิมได้แล้ว แล้วขั้นสุดท้ายครับของที่เหลือจริงๆจากการ reduce ไปแล้วเหลือน้อยแล้ว reuse เอาของเดิมไปใช้โดยตรงไม่ต้องใช้พลังงานอะไรในการจัดการมันแล้วที่เหลือจึงจะ recycle ก็คือใส่การจัดการใส่กระบวนการอุตสาหกรรมใส่แรงใส่ต้นทุนเนี่ยไปทำให้มันอยู่ในรูปแบบใหม่กลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเขาเรียงตามนี้จริงๆ reduce reuse และ recycle เริ่มจาก reduce ก่อนก็คือทำอย่างไรให้สิ่งที่เป็นขยะมันน้อยที่สุดที่จะเป็นไปได้ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงเคยทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาภาชนะไปใส่อาหารหรือเครื่องดื่มจากร้านอาหารที่ท่านซื้อเอง เพราะฉะนั้นการที่จะมีขยะอันเกิดจากถุงพลาสติกกล่องโฟมต่างๆที่ใส่อาหารหรือแก้วพลาสติกต่างๆที่ใส่เครื่องดื่มก็ไม่มีขยะ หรือว่ามาตรการที่ ล้ำไปอีกขั้นหนึ่งก็คือมาตรการทางด้านการเงินครับรัฐเข้ามาใช้มาตรการด้านการเงินเช่นถ้าคุณไม่เอาภาชนะมาเองคุณต้องเสียเพิ่มนะหรือไปอีกขั้นหนึ่งครับรัฐออกมาตรการให้มันเกิดขยะจากชีวิตประจำวันให้น้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Product Design ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดมาตรฐานต่างๆที่ไม่ให้เกิดของเหลือหรือขยะขึ้นมาอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราไปหยอดน้ำกินนะครับตามตู้ต่างๆได้น้ำกระป๋องออกมาเนี่ยทุกท่านได้ออกมาแล้วโอ้ทำไมมันเล็กจังอะขนาดมันนิดเดียวเองแต่พอลองกินเข้าไปแล้วครับมันก็พอกินหนึ่งครั้งพอดีอะกินแล้วมันไม่เหลือเพราะฉะนั้นขนาดที่เขาผลิตออกมาเนี่ยเป็นขนาดที่มันไม่เหลือขยะเพราะฉะนั้นตัวของน้ำเองก็ไม่มีของเหลือกลายเป็นขยะตัวของภาชนะเองก็มีขนาดเล็กเป็นขยะให้น้อยที่สุดที่จะเป็นไปได้หรือแม้กระทั่งมาตรการของตัวของกระทรวงพาณิชย์ของประเทศญี่ปุ่นที่บอกว่าเปลี่ยนขนาดมาตรฐานของข้าวสารที่ขายจากขนาดมาตรฐาน สองพัน กรัมหรือ สอง กิโลเนี่ยเหลือแค่ สามร้อย กรัมเพราะตัวเลข สามร้อย คือปริมาณที่คนหนึ่งคนกินข้าวต่อวัน เพราะฉะนั้นก็จะไม่เหลือของเหลือไปเก็บไว้ในตู้กับข้าวแล้วท่านก็ลองดูครับไปเปิดตู้อาหารตู้กับข้าวที่บ้านของท่านดูเนี่ยท่านก็จะพบว่ามีของที่ท่านซื้อมาเป็นจำนวนมากแล้วกินไม่หมดแล้ววันหนึ่งท่านก็ต้องทิ้งมันไป ไอ้แบบนี้ครับคือขยะที่ลดได้ reduce ได้ตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นมาตรการแรกในการจัดการขยะมูลฝอยคือไม่ให้มีขยะก่อนและตัวนี้คือสุดยอดจริงๆถ้ามีขยะน้อยที่สุดที่จะเป็นไปได้มันก็จะเข้าสู่กระบวนการในการจัดการต่างๆน้อยตามไปด้วยนะครับ ขั้นตอนที่สองต่อมาครับก็คือหลังจากที่เราลดขยะไปเต็มที่แล้วยังมีขยะอยู่ยังไงชีวิตของมนุษย์ก็ต้องมีขยะครับแต่เขาอยากให้ขยะเหล่านั้น reuse ได้ครับคือใช้ได้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้พลังงานในการจัดการมัน เช่นบอกว่าถุงพลาสติกที่เราได้มาจากการไปซื้อของต่างๆบางอย่างก็ต้องได้ หีบห่อได้ถุงอะไรต่างๆมาเนี่ย คุณไม่ต้องทำอะไรครับคุณแค่ทำความสะอาดหรือไม่ต้องทำด้วยซ้ำคุณสามารถใช้ถุงนั้นซ้ำได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น reuse คือการที่ใช้โดยตรงจาก สิ่งที่เราได้มาแล้วเอากลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยเราไม่ต้องทำอะไรแบบนี้ครับครัวเรือนทำได้เองไม่ต้องมีการจัดเก็บไม่ออกมาเป็นขยะให้กรุงเทพมหานครหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องไปจัดเก็บแต่อย่างใดแต่คุณสามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้เองเพราะฉะนั้นปริมาณขยะที่เหลือก็จะน้อยลงแล้ว แล้ว สุดท้ายแล้วครับขั้นสุดท้ายคือขยะยังไงก็ต้องเหลืออยู่ดีขยะเหล่านั้นจะไปสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ ก็คือกระบวนการรีไซเคิลคือขั้นสุดท้ายคือการที่จะต้องใช้พลังงานใช้ต้นทุนต่างๆไปหลอมละลายไปปรับแต่งไปทำอะไรต่างๆให้มันออกมาเป็นของใหม่เช่นพวกกระป๋องโลหะทั้งหลายเนี่ยนะครับมันต้องไปผ่านกระบวนการอัดเอาไฟหลอมละลายขึ้นรูปและอื่นออกมาเป็น โลหะต่างๆที่ใช้ในเรื่องของกิจการต่างๆมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ต้นทุนสูงครับเพราะฉะนั้นสามขั้นนี้แหละคือการบริหารจัดการขยะจริงๆแต่ก็ยังมีครับขยะที่เหลือเพราะว่าขยะเหล่านั้นจะต้องถูกการทำ Product Design ให้สามารถจัดการได้โดยง่ายเช่นกัน ตัวอย่างเช่นในหลายประเทศนะครับเขาให้ประชาชนแยกขยะเขาไม่ได้แยกยากเลยครับ เขาแยกแค่ว่าเผาได้กับเผาไม่ได้ แค่นั้นเองท่านจะเห็นทุกในทุกๆถุงทุกกล่องที่ใส่ของมาเนี่ยจะมี รูปอยู่ครับรูปเปลวไฟกับรูปเปลวไฟที่ถูกขีดค่าแค่นั้นเขาต้องการให้ประชาชนแยกให้ง่ายที่สุดเพราะว่าการแยกขยะเนี่ยเป็นเรื่องยากครับเพราะว่าประชาชนแต่ละคนเนี่ยตีความของแต่ละอย่างที่กรุงเทพมหานครเสนอว่าจะมีการแยกออกเป็นสี่ประเภทเนี่ยนะครับ ผมว่าตีความยาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีคนที่คิดแตกต่างกันนะครับว่าอันเนี้ยมันคืออะไรกันแน่มันควรถูกส่งไปอยู่ตรงไหนมันควรเป็นขยะที่มีพิษหรือเปล่าของแบบเนี้ยมันมีอะไรซ้อนอยู่ข้างในไหมมีโลหะอยู่ข้างในของกระดาษอยู่ข้างนอกหรือเปล่ามีสารเคมีอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่โลกพยายามทำกันกับการจัดการขยะมูลฝอยเนี่ยมันตั้งต้นที่ผู้ใช้งานครับ ผู้ใช้งานต้องแยกได้ง่ายที่สุดที่จะทำได้เพราะฉะนั้นเขาไปตั้งต้นที่ Product Design ครับว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่จะมาเป็นขยะเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานในการออกแบบหนึ่งคือต้องเป็นวัสดุที่ไม่เป็นพิษในการจัดการจัดการง่ายอยู่ในขนาดที่เหมาะสมอยู่ในลักษณะที่เหมาะสมแล้วแยกประเภทได้ง่าย หลายๆประเทศแยกแค่ ของที่เกิดจากครัวกับของที่เกิดจากนอกครัวเพื่อให้ประชาชนเนี่ยแยกขยะง่ายที่สุดท่านนึกถึงนะครับท่านมีเรื่องของขยะอยู่ในมือเนี่ยมันของมันใช้ไม่ได้แล้วเผลอๆเลอะเทอะด้วยท่านอยากทิ้งไปให้เร็วที่สุดแล้วท่านถือไปหาถังขยะก็ยากแล้วเดินไปแล้วยังเจอถังขยะสี่หรือห้าสี ไปยืนพิจารณาอยู่ว่าจะทิ้งอันไหนอยู่ห้านาทีเนี่ยกว่าจะทิ้งได้แล้วแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าทิ้งถูกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันย้อนกลับมาที่โลกทำกันคือเรื่องของการทำ Product Design ให้เกิดขยะให้น้อยที่สุดและสามารถแยกขยะให้ได้ง่ายที่สุดต่างหาก มันก็คงต้องย้อนกลับมาครับกรุงเทพมหานครไม่ได้ทำอะไรผิดเป็นก้าวที่ดี แต่ว่าในฐานะผู้จัดเก็บเนี่ยก็พยายามทำดีที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้แต่จริงๆแล้วหน้าที่ของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกลางหรือรัฐบาลท้องถิ่นมันไปไกลกว่านั้นครับมันทำอย่างไรให้ขยะเกิดขึ้นน้อยที่สุดที่จะเป็นไปได้มีทั้งมาตรการจัดการขยะและมาตรการสร้างแรงจูงใจมาตรการทางด้านภาษีอากรมาตรการทางด้านราคาให้มันเกิดขยะให้น้อยที่สุดมาตรการที่ทำให้ เรื่องของภาชนะที่ออกมาเนี่ยสามารถ reuse ใช้งานได้โดยตรง แล้วจึงไปสู่มาตรการ recycle ซึ่งการแยกขยะเนี่ยเขาต้องการให้ของต่างๆเนี่ยมันลงไปในสองช่องหลังนะครับ reuse กับ recycle ได้แต่ลืมข้อแรกครับทำอย่างไรให้เกิดขยะให้น้อยที่สุดอันนี้คือประเด็นสำคัญที่เราต้องดูครับว่ามาตรการนี้จะประสบความสำเร็จไหมก็เริ่มมีคนบ่นครับว่าเอ๊ะแล้วจะมาแยกขยะแล้วจะมาตรวจสอบฉันทุกครั้งใช่ไหมพนักงานต้องมาฉีกถุงดูทุกถุงหรือเปล่าว่ามันตรงไหมหรือมีถุงเดียวเนี่ยต้องฉีกดูไหมว่ามีอย่างอื่นเจือปนหรือเปล่าแล้ว พนักงานเก็บขยะจะต้องมาทะเลาะกับเจ้าของบ้านใช่ไหมเจ้าของบ้านก็บอกฉันแยกอย่างถูกต้องแล้วพนักงานเก็บขยะบอกคุณไม่ถูกคุณต้องเสียหกสิบบาทเจ้าของบ้านบอกไม่ใช่ฉันต้องเสียยี่สิบก็ไม่รู้ละครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันก็คงต้องขับเคลื่อนกันแล้วก็พยายามนะมาตรการออกมาครั้งแรกมันไม่ได้ง่ายหรอกครับกับการใช้งานแต่ว่ามันคงต้องค่อยๆปรับแต่งกันไปนะครับทั้งรัฐและเอกชนและประชาชน วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ